พากูมานี่เพื่อให้ก้อนหินตกลงบนหัวกูแล้วให้กูตาย จะได้เมียใหม่ เออ พากูไปเที่ยวแต่ไหนก็ไม่รู้น่ะ สุสงสุสาน โอ้ย ดูทรงแล้วผัวกูนี่แม่งไม่เหมาะกับประเทศซาอุนะ คือประเทศซาอุเขาร้อน เขาจะเปิดร้านหรืออะไรพวกเนี้ย ก็จะช่วงประมาณเย็นๆ สัก4 โมง 5 โมงเย็นเป็นต้นไป แต่นางตื่นมาแต่เช้า พากูไปไหนก็ไม่รู้ แล้วแม่งไปไหนเขาก็ไม่เปิดมึง กูท้อ กูนี่ยังท้อเห็นกูสวยหน่อยไม่ได้ เอามาให้แดดเผา ผิวเสียหมด บักผากมึงเอ้ย
Got the tickets for the day tour. Oh, this is my impression of my wife. Before, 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 before.
<laughs> Because still long time ago.
Too long times ago.
Very, very long time ago.
Yes, there you go.
This is a tomb.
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 Yes, this is a tomb.
Yes.
Somebody died here. And they kill.
No, they buried them. They buried them. They didn't die here.
They kill somebody for protect their family.
No. Maybe you translated it wrong.
<laughs> No, I just guess because they don't translate too much. But I already know they have people die here. And why do you come here? Why you take me here?
I'm gonna kill you.
Now you are.
Because you're a sadist.
You want to kill me.
Sadist. Sadist? Sadist?
Do you have a plan? You already have a plan. See, too many activity you took me. Only dangerous. พากูมานี่เพื่อให้ก้อนหินตกลงบนหัวกูแล้วให้กูตาย จะได้เมียใหม่ เออ พากูไปเที่ยวแต่ไหนก็ไม่รู้น่ะ สุสงสุสาน โอ้ย
I'm gonna start the car. Let the car cool down.
แต่ละอย่างนะ แต่ก็สวยดีนะ ที่ไหนอีกอะเนี่ย เดินไปเรื่อยๆ เหนื่อยก็ทน สิบาตาย เขาคงยังไม่เปิดหรอกนะ นี่คือเดอะมอลล์ค่ะ ไม่มีอะไรเลยแล้วฉันจะทำยังไงต่อจากนี้ วันเวลาดีๆของเราหมดความหมาย มอที่ไม่ใช่มอ เมืองนี้เขาไม่มีมอจริงๆอ่ะ ไปหาอะไรกินกันทุกคน หาร้านอาหารจนเจอ แล้วก็มีอยู่ร้านเดียวในละแวกนี้ มันหน้าตามันคล้ายๆกับ KFC บ้านเราเลย แต่ไม่รู้รสชาติจะเป็นยังไง ต้องลองดู
All right, we're going to throw in some English here. What's going on, everybody? We are at
The work.
Tawuk.
The work.
Tawuk. It's pretty much looks like similar to KFC, so, and it's cheap compared to everything else here. For both of us to eat a couple meals, drinks, fries, and everything, 57 SAR. The cheapest of the other places is like 100 SAR.
Where?
The other places we ate at. The Poke Bowl I ate from the Japanese was 90 SAR yesterday.
That is a resort.
The Coca-Cola was 25. That's what I'm saying.
Yeah.
There's only resorts for free. That's all. There's your English.
ได้อาหารเช้ามาต้องรีบกินรีบไป อยู่ในปากก็แล้วกัน แค่นี้แหละ ไปแล้ว เอาได้แค่น้ำ
Take your time, 5 minutes, then we're gonna start our tour. السلام عليكم. حياكم الله جميعا.
และแล้วเวลาที่รอคอยก็มาถึงอีกประมาณ 5 นาทีเราจะได้เริ่มเดินทางกันแล้ว
جولتنا الآن إلى أربع
เราจะไปกับรถคันนู้น
ومنطقة التدخين هنا. الضيافة مثل ما شفتوا.
Let's go to Nash by bus.
Yep.
แล้วก็นั่งบนรถบัสไป น่าจะเหมือนทัวร์ <laughs> tourist
Yeah.
เหมือนนั่งบนรถทัวร์แล้วก็ไปทัวร์ แล้วเขาก็คงจะน่าจะจอดเป็นที่เป็นที่ให้เรา แต่อันนี้เราไม่ได้จองกับแบบ เหมือนไม่ได้จองกับทัวร์นะ เรามาจองที่นี่เองเลย เขาพาเรามาชมสุสาน มันเป็นจังใดเนาะนี่
What are you doing?
Walking.
Walk.
Yes, I'm gonna see that way. โอ้ สวยนะก้อนหิน มันมีบางอันแตกๆด้วยอ่ะ มันพร้อมที่จะหล่นลงมาแล้วเห็นป่ะอันนั้นอ่ะขาวๆอ่ะ จะร่วงแล้วอ่ะ เข้าไปใกล้เดี๋ยวมันตกแตกใส่หัวตาย หัวไปยืนใกล้ๆหน่อย Go stand there because the stone gonna fall soon.
On you.
This is a house or
We'll find out.
Tomb, tomb, tomb.
Tomb.
Tomb, tomb.
We'll find out soon.
ที่จริงเขาบอกว่าช่วงนี้มันไม่ใช่แบบช่วงที่นักท่องเที่ยวมาเยอะนะ
Not go.
แต่คนก็ยังมีอยู่เรื่อยๆ ถ้าเป็นช่วง tourist เขาบอกรถที่เนี่ยขับมาอะไรอย่างเงี้ย ก็จะแบบเป็นหลายคันเลยโอ้อ๋อ คือเขาแกะสลักก้อนหิน โอเค เดี๋ยวเราจะทำเป็นข้างในมัน โอ้โห แล้วใครเขาไปปีนแกะสลักตรงนั้นวะน่ะ
Okay, usually we separate actually. English speaker gonna take this side. العربي بس ناخذ هذه الجهة لو سمحتوا. We can see all.
มีบันไดด้วย เดี๋ยวโชว์ให้ดู บันได ขึ้นบันได ขึ้นไปตรงนั้น
Okay, excuse me, come to closer.
แอบ
قربوا يا جماعة.
เดี๋ยวเขาบรรยายอะไรก่อน
English speaker take this side. العربي هذه الجهة. طيب، أنا غالبا أشوف إن ال English أكثر. ايش رأيكم نبدأ فيهم عشان نخلص منهم، بعدين نشرح لكم على
เราติดอยู่ที่ทะเลทรายแล้วตอนนี้ ไม่มีใครเลย มีแค่เรา น้ำก็ไม่มี ทำไงดีล่ะเราต้องตายแน่ๆเลย เราไม่ควรจะนั่งตรงนี้ด้วย คนอื่นเขาดูวิวกันแล้วเรามานั่งมาย้าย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 โอ้ยตรงนี้วิวสวยมาก ทุกคนดูตรงนี้ เฮ้ย See เดินขึ้นไปสุดตรงนู้นเลย Let's go. Walk with me. อุ้ย What is this?
Rock.
<laughs> โห
Oh, do they?
Super big. Oh, they have a hole. Can we walk there? Cannot. กล้องมือถือมันไม่ค่อยเฟี้ยวฟ้าวเท่าไหร่เลยอะผัวกูนี่stop กูตลอดเลยนะคะ
Honey, come back.
Cannot. โอเค เขาบอกว่าขึ้นไม่ได้ อีผัวกูบอกว่าขึ้นไม่ได้ ขึ้นไม่ได้ก็ต้องลง แล้วดูก้อนหิน มันมาแบบนี้เลยอะ
Guys, please, I said don't climb because you're safe. Please.
เขาไม่ให้ขึ้น เขาบอกว่ามันอันตรายนะ โอเค แค่นี้ก็พอละ นี่คือสถานแห่งบ้านทรายทอง อีผัวกูนี่นะ
We weren't supposed to come up here.
อ๋อโอ้อันนี้นี่เขาน่าจะเอาก้อนหินมา เอาก้อนหินมาวางไว้ แล้วก็ให้มันเป็นทางเดินขึ้นไปข้างบน แต่ตอนนี้มันพังแล้วมันเหลือแค่ตรงนี้ เมื่อกี้เราขึ้นไปข้างบนนู่นเลยเขาบอกว่าอย่าขึ้นไปลงมา มันอันตรายนะ อย่าไปแตะต้องอะไรพวกนี้ เพราะว่ามันเป็นของเก่าแก่แล้วเขาก็อยากที่จะแบบอนุรักษ์เอาไว้เฮ้ยแต่มัน Amazing มากเลยทุกคนตรงนี้
All right.
โอ้ยมันเป็นแบบรูๆอ่ะ ดูสิกัน So I get stuck in here. There's nobody here. Only me. We have not enough water. We have to find out.
Try to find.
Try to find out.
No, try to find water.
Trying to find water.
Try to find water.
Try to find water.
Why'd you say the water? Try to find water.
Trying to find water. Trying to find water.
Oh my god. <laughs>
What? <laughs> Trying to find what?
Your English is very bad.
Try to.
We have to try to find water.
We have to try to find water.
Yes.
I forget.
I think I know where water is.
Nobody come here. You can see the sand.
I think I know where some water is.
Where?
I can find water for us. Look, the fox is gonna get you. I hope it eats you.
This is a dog.
And a bird.
Crystal. Crystal. Gold. Right there, gold. And oh, look at this. This is crystal. Maybe diamond. Okay, we put it here. Not supposed to get them. การที่เราติดอยู่ที่ทะเลทรายนี้ แล้วไม่มีน้ำ มีแต่ความร้อน เราจะต้องเอาชีวิตรอดให้ได้ No เราไม่มีน้ำ เราต้องหาน้ำนะคะทุกคน ตอนนั้นต้องเดินไปไกลมากเลยนะ จากรถไปเอาข้อฉันมาทำอะไรที่นี่
Very
อ๋อ The door.
Tomb.
Really?
Can't go in.
Oh, they say they have a seven people, right? Something about the
No, like 60 or 70. 60 or 70. 7 people.
และนี่ก็คือ สุสาน สุสานของใครก็ไม่รู้นะ แต่เขาแกะสลักมา เป็นรูปร่างเป็นประตูไหม รู้สึกว่ามันเป็นประตูนะ ล้ำเนาะการแกะสลักสมัยก่อนอะสถาปัตย์สมัยก่อน สวยด้วย แล้วมันยังคงแบบใหม่อยู่เลยอะ Still new, right?
New.
Yeah, looks new.
Yeah.
I mean, looks new.
Oh, it's in good condition, yeah.
Uh-huh. See.
มันไม่ผุไม่พัง นิดเดียวเองมันพังแค่นิดเดียวตรงนู้น ตรงนี้ เออ กับข้างบนหน่อยๆ นิดหน่อย แต่มันก็ยังคงดีอยู่
Storage of underground water. But for the Nabatean, they was think for the second life or how to prepare the dead body for the second life. So because Nabatean, they are think if I put my dead body inside the mountain, I will go to the paradise. That's why what we will see in our second stop, the graves are the tombs here. So we are here in Jabal al-Banat,
ผีหลอก
girls.
มันคือสุสานของเจ้า
Record you record.
เอ้ย เทเกินไปแล้วสุสาน กระถางปลูกหญ้า
Green, green, green.
มันเท่นะทุกคนมันเท่มากเลยอ่ะ อันนี้มันเป็นเหมือนแบบสุสานของหญิงแกร่งคนหนึ่ง อ่านคร่าวๆแต่ก็ยังไม่เข้าใจ แต่มันเป็นชอบตรงสถาปัตยกรรมสมัยโบราณอันนี้เราสามารถเข้าไปข้างในได้
تستوعبون الأعداد اللي نحصلها.
เย็นจริง
هنا بتشوفون آثار الأدوات اللي استخدمت، هي كانت بركانية في منطقة اسمها الحرة، أخذوا منها وسووها الحجارة، أو خلينا نقول من الحجارة سووا أدوات يقفلونها بسهولة.
ไม่รู้จะมองเห็นหรือ เปล่าแต่ว่า
الطريقة الثانية كانت من الحجارة للإغلاق للأبد.
อันนี้มันคือข้างในละ
شكرا لكم، حياكم الله، أهلا وسهلا.
แกะสลักหิน
Don't touch
عايشة English.
ชั้นวางของอย่างเท่อะก้อนหินอันนี้มันน่าจะแข็งแรงมากๆ แบบ
Very neat.
แล้วเราก็ได้เข้ามาข้างในเป็นไงบ้าง
Echo. Echo.
The microphone. They say there's a 2,200 years ago,
Mm-hmm.
but they can keep it still new, not broken. Everything is new and still beautiful and too high up there.
It probably used to be more pop.
Yeah. So many have looked the same.
The eagle looks really, really good on this one though.
But
But the jar,
head
yeah, its head, and then the.
gone, yeah. 2,200 ปีกว่าแล้ว แต่ว่าสภาพยังแบบนี้ บวกกับสภาพอากาศของที่นี่คือ ใหม่มาก คือใหม่มาก น่าทึ่ง
You can see people used to write. Probably graffiti. And now they protect it.
Oh, what is it? What is that?
They would wash, I think. The rainwater. Oh, don't get that.
Oh, clean the body, right?
Yes.
This is your house? Where? Oh, okay, so your house is too small.
When I was a baby.
Ah. You sleep in there?
No, I was born in the rock.
Ah.
And I, like an
Oh.
egg. You gotta.
Okay.
I don't know if we're supposed to keep that.
Husband, look. Come here, look. <gasps>
Yeah.
Can I have this one?
No, you can't take anything. You're not supposed to touch it either. Even though it's on the ground.
วิสวยอ่ะ อยากได้ ทำไมอ่ะ เหมือนฮอนเลยอ่ะ
What about the beer bottle? And the battery? Look, battery too.
And a screw. Look. You can find everything. Yes. Can't come this way, honey. We can't be here.
This is beautiful. โอ้โห เอากลับบ้านไม่ได้ เชี่ยแมลงวันตัวนี้ก็ เอ้ย โอ้พระเจ้าไม่นะ ฉันพูดคนเดียวมาตั้งนานน่ะ คืออันสุดท้ายแล้วล่ะ ที่จริงมันก็ไม่ได้เหนื่อยหรอก แต่มันร้อน ร้อนจัดเลย ไม่ไหว พระอาทิตย์กำลังจะตกดินละ โคตรเท่เลยอะ อันนี้อลังการมาก เหมือนไข่อันเนี้ย ไข่อะไรนะ ไอหนังเรื่องนั้นอะที่มัน นีโอพัตรา คลีโอพัตรา Looks like a Cleopatra eggs.
Media, what we call Al-Farid. When I said Al-Farid, which means unique, because it's unique in the located, decoration, everything. But you are
เมื่อกี้เราอยู่ตรงนู้น แล้วเขาก็บอกว่าให้เดินขึ้นมาถ่ายรูปอยู่บนนี้ มันจะสวยงาม และนี่ก็คือสุสานของ King. <laughs> Okay, nobody knows. But this is awesome.
Yeah.
พวกเขาสามารถเก็บรักษามันไว้ 2,200 ปีแล้ว แต่ก็ยังมีรูปทรงที่เขาเรียกว่าอะไรอะ มีสภาพที่ดีมากๆ พวกคุณเห็นก้อนหินทางนั้นไหม ก้อนหินทางนั้น มองไกลๆไม่ค่อยเท่าไหร่ แต่เข้าไปในใกล้ๆอะสวยมากเลยนะ วันนี้เหนื่อยมาก แต่ว่าเรายังมีอีกหนึ่งที่ที่เราจะต้องไปอีก นั่นก็คือ Old Town. We
Going next.
Didn't complete that mission.
We're about to.
We're gonna go and see the old town. โอเค ไป